ครับ โอ้ มาครับ
เดี๋ยว
ขบวนสองสองครับ ลุก
กระบวน
สองสองนะครับ ตามด้วยสอง
สอง ขบวนสองสองนะครับ
ส่วนการกำลังปิดกั้นนะครับ ต่อด้วยสองสองอ้าวโอ้โหเว้ย ส่วนการก็ลงแล้วเอาขึ้นก่อน
เดี๋ยวไปด้านนี้ครับ
โอ้ย โอ้โหเว้ย ปิดกั้นเรียบร้อย
สองนะครับ
ขบวนสองสองอะ
ถ่ายแล้วไปลงลงอะไรเปล่า
มารับคันคันแรกครับสี่สองศูนย์เจ็ดนะครับควันดำมา
คันแรก
อาหูมาครับสี่สี่ศูนย์เก้าครับ
สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
ตามสองสี่สี่ศูนย์เก้า
ควันดำครับโอ้โห ปลายทาง ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ต้นทางกรุงเทพประจวบนะ เอ้ย ประจวบกรุงเทพเอ้ย ประจวบธน ธนบุรีนะครับ ขออภัยด้วย